สวัสดีนะครับผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับ และตอนนี้ท่านอยู่กับเกม Tiny Room Stories Town Mystery เช่นเคยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อจาก part ที่แรกดีกว่า ตอนนี้ก็เป็น chapter ที่ 15 ตอนที่ 2 แล้ว โอเค let's go Military Base ฐานทัพทหารนั่นเอง โอเค โอเครอสักครู่นึงโอเค ต้องเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ปริศนาอารมณ์มันเหมือนด่านตำรวจอะไม่เข้าใจทำไมทหารกับตำรวจมันชอบแบบมีปริศนาเยอะแยะจังวะเฮ้ยกูไม่เข้าใจไม่เกี่ยว โอเค เดี๋ยวหยิบกุญแจไม่ได้ โอเค ไปไปไปมาตรงนี้ด้วย Watch Tower นั่นเอง มาเอา Night Vision นี่ต้องไปตรงนี้ อันนี้ปริศนาเยอะๆมากนะครับ ผมก็อาจจะแบบมีงงๆบ้างนิดหน่อย โอเค เข้ามาในเต็นท์หนึ่งโอเค เราต้องมาแกะรหัสตรงนี้นะครับ ซึ่งรหัสตรงนี้ก็มาจากตำแหน่งของไอ้ช้อน ซึ่งมันคือพวกจำนวนช้อนแหละ ซึ่งถ้าเรานับทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็น 6 1 0 0 นี่คือมันไม่มีอะไรนะครับ ก็ 7 แค่นี้ โอเคนะพวกจำนวนช้อนนะครับพวกนี้ โอเค ต่อไปต้องเอาไปไหนต่อวะ ลืมจำไม่ได้เท่าไหร่ ภาษาเยอะจริง โอเค มาเอา access card โอเค เดี๋ยวตรงนี้ เอานี่กระดาษ โอเค ต่อไปก็ไปตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ อ๋อ ทางเดียวกัน โอเค มาอยู่ตรงนี้ ต้องเก็บของ อันนี้เราต้องมาพลิกด้านนะครับ หาชิ้นส่วนที่ถูกต้อง อันนี้ใช้เวลาหน่อยนะ โอเค หัวอยู่นี่ หัว โอเค พลิกกลับ อันนี้จะอยู่ด้านนี้ปะไม่น่าใช่นะ เออ ใช่ ถูกแล้ว โอเค อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้อยู่ด้านนี้ นี่ไง โอเค ต้องอย่างนี้ ก็ต้องอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ โอเค ถามว่าแก้ไปเพื่ออะไร มันปริศนาอยู่ในนี้นะครับ ไปที่ไหนต่อดีหนึ่งผมนึกอยู่ โอเค ไปที่เต็นท์พยาบาล ผมมาแก้รหัสอันนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น เดี๋ยวนะ 6 ตัวแรกก่อน ทำมาเรียงยังไงดูนะครับมันมาจาก ตัวหุ่นกระบอกตัวนี้ นี่คือขาไปขามันหายไป ขาก็คือ6ส่วนไอ้นี่จะเป็นแขนหาย จะเป็น9 8แล้วก็7นะครับแล้วก็7 8 9ประมาณนี้ แล้วก็1 6 9 8 7 7 8 9แล้วก็1นะครับประมาณนี้ โอเคนี่จะเป็น ข้อมูลต่างๆโอเค ต่อไปเราต้องไป พยายามนึกตลอดนะจริงๆว่ามันเอา เรียงกันแน่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อน โอเคไปตรงนี้ เดี๋ยวลงมาผิด เข้าไปข้างในถูกแล้ว ต้องไปโทรศัพท์ โอเคจะมีกระดาษอยู่ โอเค ไม่มีอะไรครับตรงนี้ มาเอากระดาษแผ่นเดียวนั่นแหละ ต่อไปก็ไป ตรงนี้ กดอื่นปิดไฟก่อน ถ้าเรามองเห็นก็ต้องใส่ นี่นะครับ Notion ใส่เอาใส่นี้โอเค ต่อไปก็ไปข้างบน โอเค อันนี้เป็นรหัสของประตูนี้นะครับ ฟิลฉันเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วโอเค มันเรียง ตามพวกนี้ SCB ก็ตามด้วยนี่ E พวก Officer ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่โอเคกัปตัน อันนี้ก็คือจำนวนของเต็นท์นะครับโอเคเราไปดูกัน A C B นี่ก็จะเป็น A A จะมีอยู่3เตียง C ก็จะมีอยู่2เตียง นั่นจะมีอยู่4เตียง โอเค อันนี้แก้ยังไง อ๋ออย่างนี้ ถูกนะ อันนี้ถูกแล้ว นี่ไงประมาณนี้นะครับ นี่เป็นผู้พิกัดดาวเทียม โอเค อย่าลืมเอาด้วยนะครับเมื่อกี้ผมลืม นี่4เตียง มันให้เรียงตามนี่มันจะเป็น3 4แล้วก็ B นะ3 2เดี๋ยว3 2แล้วก็ตรงนี้จะมี1เดี๋ยว2 3 4ครับประมาณ4คน เป็น3 2 4 4โอเค ส่วนตรงนี้มาจาก ตรงนี้นะครับรหัสของคอมพิวเตอร์ตรงนี้ มาจากตรงนี้ 45863923 458 แล้วก็ 63923 63923 เกเปิด แค่นั้นแหละ ส่วนตรงนี้ รหัสของมันก็คือ 2 7 1 3ถ้าว่ามาจากตรงไหนมาจาก การเรียงของตัวนี้ครับแล้วก็ ที่อยู่ในเมล inbox เนี่ย มันจะเป็นรูปประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็ดูมาจากตรงนี้ให้เรียงตาม นี้ไปเลยนะครับตามรูปของด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ส่วนที่เราแกะของไปเมื่อกี้ก็จะเป็นอันนี้ โอเคงั้นเข้ามาแกะกัน เฮ้ยเหนื่อยเว้ย คือเหนื่อยจริงเพราะปริศนาเยอะมาก ต่อไปก็ไปไหนต่อดี นึกก่อน ไปข้างนอกนะครับเอาไปที่ตรงนี้ เดี๋ยวนะผมลืมแล้วผมลืมอะไร โอเค ผมลืมของ โอเคตรงนี้ โอเค ต่อไปต้องไปต่อดูวะ ลืม โอเคเดี๋ยวนะ จำได้มันต้องมีนี่สิไอ กระป๋อง ไอ้เนี่ยกระป๋องน้ำมันอะ โอเคเดี๋ยวนะอ๋อใช่ผมลืมกุญแจรถของคนนี้ กุญแจรถเลย ตั้งอยู่ที่ไหนวะ โอเคแป๊บนึงนะผมนึกออกก่อน ว่ากุญแจรถอยู่ที่ไหน นึกออก กุญแจรถกุญแจรถ โอเค ไม่เจอเลย กุญแจรถไปอยู่ไหนวะ โอเคต้องการอุปกรณ์ อันนี้คือกุญแจผมต้องการกุญแจรถ โอเคในห้องนี้ เจอหรือเปล่าหรอก นั่นเนี่ยกุญแจแหละกุญแจรถ อยู่ในห้องทำงานนั่นแหละ โอเค ลงไปข้างล่าง ก็ไปตรงนี้ เอากุญแจรถมาไขคันนี้นะครับ เข้าไปข้างในเปิดจอ สตาร์ทก่อน setting เปิดกระบะหลัง โอเคเอาน้ำมันมา โอเคนี้ไปต่อได้แล้ว เดี๋ยวนะ เติมน้ำมันก่อนโอเค เรียบร้อย หยิบมันมา ก็ไปตรงนี้ โอเครถมันติดตรงไหน ติดตรงนี้นะครับเราต้องเอารถมา ตรงนี้โอเคมันสูงเกินไปตรงที่เราต้อง เข้าไปข้างในนะครับก็ต้องเอา รถมาต่อ โอเคเติมน้ำมัน กุญแจรถตรงนี้ มันเก็บกุญแจรถได้เหี้ยมากเลย โอเคขับไป นั่นเลยก็จะเจอแต่ละอย่าง เหนื่อยชิบหาย โอเค ไป โอเคเชือกมา ต่อไปก็เอาวาล์ว แล้วก็ปิดไอ้นี่เอาบันไดมา ต่อไปต้องเอารถถังลงมานะครับ ซึ่งรหัสตรงนี้ก็ดูจากตามนี้ได้เลย ก็จะเป็น เดี๋ยว มันมีชิ้นส่วนอื่นโอเคตรงนี้ มันก็จะต้องเป็นแซกๆต้องมาตรงนี้ เป็นสี่เหลี่ยม วงกลม ไอ แล้วตัวนี้ ลงมาก็จะเป็นสามเหลี่ยม ก็เป็นสี่เหลี่ยม แล้วตรงนี้ โอเคได้แล้ว อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อนั่นมันขึ้นอ๋อผิดอ๋อนั่นมันขึ้น มันต้องเป็นไอ้ ตรงนี้ วงกลม แล้วก็วงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยม ตรงนี้วงกลม ไอ้ตัวนี้ ก็วงกลม ก็สี่เหลี่ยม แล้วก็ไอ้ ถูกแล้ว ก็ไอ้ตัวนี้ สี่เหลี่ยม ดู โอเคถูกแล้วแหละ โอเคได้แล้ว แม่งเลยงง ไปเราต้องไป encrypt รหัสนะครับ ซึ่ง encrypt รหัส เดี๋ยวแป๊บนึง ก่อนไป encrypt เราต้องเอา นี่ก่อนอุปกรณ์ไปซ่อมไฟฟ้านะครับ โอเค ฟิกซิกโอเค E 2 เครื่องมือ โอเคต่อไปก็ตรงนี้ ข้างล่างเหมือนเดิม ซ่อมไฟฟ้าก่อน ปิดวาล์ว โอเควาล์วปิด เปิดไอ้นี่ อ๋อมันต้องเปิดแล้ว โอเคเราต้องเพิ่มไฟเลี้ยงนะครับ ให้กับคอมพิวเตอร์ตรงนี้ ต่อไปเป็นการ encrypt รหัส โอเค ซึ่งรหัสมันคือ นั่นจะเป็น อันนี้มันนะผมจำผิดจะเป็น1 1ไม่ได้ผิด รู้ถูกแล้ว1ก็1 1นี่ได้แล้วโอเครหัสจะเป็นตัวนี้นะครับ ถามว่ามันใส่อะไรมันใส่ตรงนี้นะครับ key coding ก็จะเป็น 1 1 0 0 1 0 1 1 0 0 1 0 1 1โอเค เตอร์จะเป็นรหัสนี้ครับ welcome โอเค welcome โอเคไม่เอ้ย ดู dot vehicle โอเค no network no network ต้องไป get work นะครับ ซึ่ง network อยู่ที่นี่ อยู่ที่เสาไฟ ตรงนี้ ซึ่งการหมุน นะมันต้องหมุนยังไงวะ A เนี่ย60ครับแล้วก็ A เดี๋ยวนะอันนี้20อ่ะนี่คือ20อันเนี้ย50มั้ง เดี๋ยวพยายามดูนี่คือ50อันเนี้ยนี่30โอเคประมาณนี้ครับ10 20 10 50 30โอเค ผมตรงไงอ๋อลงอย่างนี้ โอเคต่อไปก็ไปที่รถถังเมื่อกี้นะครับ โอเคก็ต้องไปกรอกรหัสตรงนี้ Welcome โอเค activate มา ให้เวลามาแล้วทีนี้ โอเคเข้าข้างใน คอมพิวเตอร์ตรงนี้ Start up เริ่มได้เลย Proceed V นี่คือหัน อ๋อแป๊บนึง อ๋ออย่างนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เดี๋ยวไปด้านนะโอเคเดินหน้า เดี๋ยวนะมันเดินยังมันเดินได้ยังไงก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผม เดี๋ยวนะเดินหน้าคือยังไงวะเนี่ย อ๋ออย่างนี้ แม่ เสียชื่อหมดโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องถอยก่อน อ๋อขับอย่างนี้โอเค เลี้ยวขวา ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไม่คือตอนนี้ผมต้องการจะยิงรถเอ เจ้าเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะ ถอยมา ขับแอบขับยากนิดนึง โอเคไปรอมันหมุนก่อน <laughs> วินหัวได้นะครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวนะจริงโดนหรือเปล่าหรอก ต่อไปผมต้องไป ไม่เดี๋ยวผมต้องไปอย่างนี้ ก็เดินหน้า ไม่เดี๋ยวมันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวรอหมุนไว้เสร็จก่อน <laughs> เฉยขับได้ชิบหาย ในเกมนี่มันขับกันง่ายชิบหายเลย โอเค ไอ้สัตว์เลยไม่เป็นไรแต่หมุนเสร็จเดี๋ยวถอยมาก่อนเลยแล้วกัน ถอยมาตั้งหลักก่อนเลยจบ โอเคหมุนอย่างนี้ หยุด หยุดสิวะ ยิง อีเวิร์ดสุดอดิตโอเคไม่คุ้มที่จะยิง ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคสวย Signal Loss โอเคสัญญาณขาดหาย ไม่รู้ว่าฉันจะจัดการกับประตูได้แล้วโอเคต้องไป เช็คกันได้เลย เนี่ยเราทำมาทั้งหมดนี้เพื่อเอา แค่เปิดประตูตรงนี้แหละ ทั้งหมดแค่นี้จริงๆ Breaking Bad โอ้โหเย้เค โอเคท่านผู้ชมจบไปสำหรับ chapter นี้ซึ่ง part หน้าจะเป็น part สุดท้ายแบบจริงๆซะแล้วโอเค พบกันใหม่พี่นั้นสำหรับเกม Tiny Room Story Town Mystery ครับสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ